เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องเอกนะครับเอกรินทร์
ค่ะ
อัสดรธีรยุทธ์นะครับหัวหน้าข่าวสายยานยนต์หนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับพอดีเราขอยกยอดจากชั่วโมงแรกมาชั่วโมงที่2นะครับ
ครับ
น้อง
ครับ
แล้วก็ไปดูว่าจะมีงานอะไรแล้วก็ที่ผมประทับใจจริงๆก็คือพริตตี้นะฮะในงาน
เอก เอาอีกละ
อ๋อ
นี้เนี่ยนะ
เอาอีกละ
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวเราไปคุยคุณเอกรินทร์ อัสดรธีรยุทธ์นะครับสวัสดีครับน้องเอกครับ
สวัสดีครับคุณเฮาคุณเบนและคุณวุฒิครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณเอกครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอประทานโทษน้องเอกด้วยนะครับที่ขออนุญาตมูเวลามาครับพอดีเป็นงานอะไรครับพอดีผมเนี่ยนะเกี่ยวกับงานพวกเนี้ยผมชอบอ่ะพริตตี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับผม ฮะ อ่าครับผม
ผมชอบ
อืม
อันเนี้ยอาจจะโดยอาจจะชอบโดยตรงเลย
เลยนะ
โอ้
อืม
อ๋อ
ก็คือเป็นงานบางกอก International Auto Salon ครั้งที่3ครับผม
โอ
อ๋อค่ะ
อืม
้
ก็เป็นงานเกี่ยวกับ ประดับเขาเรียกประดับตกแต่งรถยนต์นะครับผม
อืมอืม
ค่ะ
ครับ
ถือว่ายิ่งใหญ่ในอาเซียนเลยครับ
โอ้เลยครับ
อ๋อ
ผมก็
น้องเอกครับ
เหรอ
จริงๆก็มาจากงาน Auto Salon ของญี่ปุ่นนะครับผม
โอ้ครับคุณเอกครับ
อืมครับ
อ่าซึ่งปีนี้เองก็ถ้าเกิด ชอบพริตตี้อย่างคุณเฮานี่ก็อาจจะได้เห็นพริตตี้จากญี่ปุ่นมาครับผม
ครับ อ๋อแหม
อ๋อเหรอครับ
อ่า
ตรงเนี้ยที่ชอบจริงๆอะนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
ครับผม
จัดที่ไหนยังไง
ปีนี้ ทางคุณวิรักษ์โหลทองครับผมก็ผู้ประธานผู้จัดงานเนี่ยก็ได้ใช้งบประมาณ350ล้านบาทนะครับผม
ครับ ครับ โอ้โหครับ
อู้อืม
จัด 40,000 ตารางเมตรที่ เมืองทองธานีครับผม
ครับ
ครับ
อ๋อ
ก็ในงานนี้ก็จะเป็น
อ๋อ
เขาเรียกว่าการนำรถแต่งมาโชว์แล้วก็พร้อมกับ
อืม
ผู้ค้าขายเกี่ยวกับ
อ๋อ
ประดับยนต์เนี่ยมาเข้า
โอ้ครับ
อืม
มาร่วมในงานก็ประมาณ300กว่ารายครับ
ครับ อ๋อ
โอ้โห300กว่า
โอ้
อ่า
ล้านครับ
โหเยอะเยอะนะฮะ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
เยอะครับผม
ครับ
ก็คือทาง คุณวิระก็ตั้งเป้ามองว่า
ครับ
จะมีเงินสะพัดในงานเนี่ยถึง 1,500 ล้านนะครับ
โอ้โหไม่น้อยครับ
โอ้โห ไม่น้อยครับ
ครับ
ใช่ครับผมซึ่งใน
ครับ
ค่ะ
ค่ายรถก็มีค่ายรถก็เข้ามาร่วมด้วยนะครับผมอย่าง Toyota Honda หรือ
โอ้ครับคุณเอก ครับ
Nissan Suzuki
อ๋อครับ
Isuzu
อืม
ครับ
Subaru
ครับ
ครับครับ
ครับผมก็เข้ามา
อ๋อ
ค่ายอย่างทางยุโรปเองอย่าง BMW W Mini Cooper Mercedes-Benz แล้วก็ซุปเปอร์คาร์อย่างพวก
ครับ อื มโอ้ ครับ
Ferrari Lamborghini Lotus ก็เข้ามาร่วมด้วย
ครับ โอ
ครั้บ
อืม
อ่ะแล้วคาฟูมาด้วยไหมครับ
ซึ่งแต่ละค่ายเองเขาก็จะมีชุดแต่งของเขา มาโชว์ในงานนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ครับครับขอประทานโทษนะครับตะกี้แซวเห็นบอกมีโลตัสและมีคาฟูมีบิ๊กซีมาด้วยไหมครับไม่ใช่นะครับ คุณเอกนะแล้วเขาจัดที่ไหนช่วยเรียนให้ทราบอีกทีหนึ่งที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงครับ
ครับผมก็ งานจะเริ่มวันที่ 19 ถึง 29 มิถุนายนนะครับผมที่
อ๋อ ครับครับ
อ๋อ
Challenger Hall
ครับ
ครับ
23 Impact เมืองทองธานีนะครับผม
อ๋อ อ๋อ โอ้โห
อืมครับ
ก็สามารถเข้าไปร่วมชมได้ครับ
ครับอ๋อ
ครับครับครับ
คุณเอกผมถามนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ยุคใหม่เขาจะ drift car drift car นี่คุณเอกพอจะทราบไหมครับเขาไปทำอะไรกัน drift car อะไรเงี้ยและในงานนี้เห็นบอกมี drift car ด้วยไหมฮะ
drift หมายถึงว่าไง drift นะครับผม
เออที่เขาไปแข่งกันนะ drift car ใช่ไหม
อ๋อ drift ก็คือก็เป็นการ <laughs> ต้องอธิบายว่ายังไงดีก็คือเป็นการแข่งขัน
ครับ ครับ
บอกไม่ถูก
อ๋อครับครับ
<laughs> จะอธิบายต้องเข้า
อ๋อครับ ครับ
ถ้าเกิดอยากให้เห็นภาพต้องเข้าไปใน Google ดูครับผมว่าแบบ
อ๋อ อ๋อครับเขาว่าเขา drift กันยังไง
วิธีการ drift ของเขาก็คือเป็นการให้ท้ายรถมันออกแถไถลอะครับผม
อ๋อ
อืม
คงต้องมากับงาน
ซึ่งตอนนี้กำลังได้รับความนิยมในญี่ปุ่นครับผมในเมืองไทย้ก็
โอ ครับ
นิยมเช่นกันครับผม
อ๋อครับครับอาจจะ
อืม ครับ
อ่า
ไปดูในงานนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับรู้สึกจะมีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
drift car drift car เนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
ครับครับอ๋อ
ครับครับ ได้ครับ
ครับ
ครับ
ก็อาจจะมีดิฟคิตตี้พิตตี้หรือเปล่า
<laughs> ครับครับ
ครับ
ครับ
พิตตี้ก็มีทั้งมาเมืองไทยแล้วก็แน่นอนครับจากญี่ปุ่นนี่เขาเอามาโชว์ทุกปีมีอยู่แล้วอย่าง
ครับ
อ๋อ
ปีแรกๆนี่ก็อาจจะมี
ครับ เอาอีกหรือเปล่า
แฟนๆชอบอย่างซาโลอาร์โออีอย่างเงี้ยครับผมแต่ปี
อ๋อครับครับคุณวุฒิ
อืม
นี้อาจจะ
แกชอบ
ไม่แน่ใจว่า
อืม
ครับ
เขาจะเอาใครมาครับผมยังไม่
อ๋อ
อ๋อ
บอกเขายังไม่เปิดเผยครับ
อ้าวเหรอครับยังปิดไว้ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวค่อยเปิด
อ๋อครับ
ใช่ครับแต่ว่า
มาพอเปิดมาที่คือฮา
ถ้าอย่างระดับพริตตี้ญี่ปุ่นเองที่เขายืน
ครับ
มาอยู่แล้วมาร่วมงานอยู่แล้วทุกปีครับผม
ครับ อ๋อครับครับได้
ครับครับ
อืม
ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเอกรินทร์มากๆนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมและคุณวุฒิคุณเบนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกันใหม่นะครับ
ได้ครับผม
ครับขอบพระคุณ
ครับครับ
ครับสวัสดี
มากครับ
ครับครับ
ครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
คุณเอกรินทร์นะครับอัสดรธีรยุทธ์นะครับหัวหน้าข่าวสายยานยนต์หนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับ
ครับ